ครับผม สวัสดีรอบ ไทยเย็นนะครับ <laughs> สวัสดีรอบไทยเย็น โอเค ในส่วนของหวยหุ้นไทยของวันที่ 9 นะครับ เดือนกรกฎาคมปี 64 นี้นะครับ ไทยเย็น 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 โอเค เรามาเริ่มกันที่เด่น เน้น บนนะครับ เด่นเน้นบนของไทยเย็นก็ คล้ายๆกับรอบที่แล้วเลย เลขใกล้ๆกันเป็น 8 และ 9 กัน 0 ไว้นะครับ แต่ชุดเจาะจะปรับนิดนึง ครับผม ชุดเจาะก็จะเป็น 81 82 83 84 และ 85 ถ้ามี 82 แล้ว ติด 88 ไว้นะครับ เซต 8 เรียบร้อยก็เป็น 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 ติด 99 ไว้อีก 1 ตัวนะครับ ชุดเจาะ ชุดกัน โอเค เดี๋ยวไทยเย็น ชุดแถมชุดวินให้นะครับ ชุดวินอาจารย์พิมพ์ฝากมานะครับ เลข ชุดวินก็จะเป็น 8 9 2 4 กัน 5 กับ 0 นะครับ ถ้าให้ฟันเลขที่ชอบก็ให้เน้นที่ 82 93 แล้วก็ 0 5 สวยครับผม โอเคครับสำหรับไทยเย็นนะครับท็อปก็ ทำหน้าที่แทนอาจารย์พิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย